องค์การบริหารส่วนได้ขับเคลื่อนบ้านและก็ตำบลสารสนเทศต้นแบบสำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสำหรับตำบลป่าสะแกนะครับ ที่จะใช้ประโยชน์จากไอทีนะครับ มาพัฒนาตำบลให้ตอบโจทย์ได้เร็วยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ ผมในฐานะพระการอำเภอเดิมบางนางบวช ก็จะส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากข้อมูล CA เพื่อมากำหนดทิศทางการพัฒนาตำบลป่าสะแก ให้เป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบอย่างแท้จริงครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ชุมชนบ้านป่าสะแกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ซึ่งชุมชนบ้านป่าสะแกนั้นนะคะ มีทั้งแหล่งท่องเที่ยว แหล่งวัฒนธรรม แล้วก็ยังมีศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ไปกันเลย
ชุมชนป่าสะแกนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนิมิตวันชัยธนวงศ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี จัดสรรงบประมาณมาสร้างกว่าง ให้เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนป่าสะแก เพราะว่าชุมชนป่าสะแกเนี่ย จะผูกพันกับกว่างมาตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์เพราะว่า วิถีชีวิตของกว่างเนี่ยนะก็คือกินใบสะแกเป็นอาหารครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กลุ่มผ้าทอเราซีรอข้างนะคะอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เรามีสินค้ามากมายหลากหลายนะคะอาทิเช่นก็จะเป็น เสื้อเย็บมือนะคะ อย่างที่ใส่นะคะ ก็จะมีกระเป๋านะคะ เย็บด้วยมือ ถัดไปนะคะก็จะมีผ้าลายดอกมะเขือนะคะ ได้รางวัลที่2ของจังหวัดสุพรรณบุรี อัตลักษณ์ของเรานะคะก็จะเป็นลักษณะการทำมือทั้งหมดเลยค่ะ สินค้าขายดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสฤษดิ์ดวงแก้วครับและการบูรณะของ วิหารแห่งนี้ทำได้ในปี 2551 นะครับวัยเยาว์เนี่ยผมได้ มีโอกาสมาเรียนหนังสือที่ศาลา การเรียนของวัดขวางเวฬุวันนะครับ ได้สัมผัสกับโบสถ์วิหารโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์อิฐโบราณของวัดขวางเวฬุวันมาตั้งแต่วัยเด็กนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของ โบสถ์ วัดขวางเวฬุวันก็คือ มีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อสามพี่น้องนะครับที่อยู่ ด้านหลังของกระผมนี้นะครับมีผู้ที่เคารพนับถือมากราบไหว้บูชาและขอพร บนบานศาลกล่าวในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
สวัสดีครับ ผมนายอุดมบุรณพานิชนะฮะเจ้าของผลิตภัณฑ์อุดมมะนาวนะครับ จากสถานการณ์โควิดทำให้เราไปจำหน่ายน้ำมะนาวไม่ได้นะฮะ เสร็จแล้วทางพัฒนาชุมชนของอำเภอและจังหวัดนะฮะก็ได้มาแนะนำเราว่าอยู่บ้านก็สามารถหาเงินได้ โดยทำบ้านของเรานะให้น่าอยู่น่าดูน่าเที่ยว ทำให้บ้านของเราเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบครบวงจร เราก็เลยหันมาพัฒนาบ้านเราให้เป็นพิพิธภัณฑ์ และก็ทำให้ครบวงจร เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวหลังโควิดครับ
ก็นำข้าวที่ผลิตได้มาสี ปลายลำเราก็เลี้ยงไก่ ซึ่งเป็ดไก่งัว เหมือนโรงปุ๋ยเคลื่อนที่ แล้วเอามูลเป็ดมูลไก่มูลงัวใส่ ต้นไม้ใส่ไร่ใส่อ้อย ใส่ พวก ไร่นาส่วนผสม อีกส่วนหนึ่งใน ศูนย์เศรษฐกิจนี้ตอนนี้ที่มาแรงคืออ้อยสุพรรณบุรี 50 ซึ่งเราคั้นน้ำ เป็ดอารมณ์ดี ส่วนหนึ่งเราก็จำหน่ายในชุมชน อีกส่วนหนึ่งก็ดองเค็มเพื่อต่อยอด เหมือนสร้างรายได้ให้เราที่ตลาด100 ปีแหล่งอาหารของเราที่สร้างขึ้นนี่เป็น เหมือนเสมือนว่าเป็นแหล่งอาหารของตำบลป่าสะแกเลย ในภาวะที่ เกิดโรค3 เดือน 6 เดือนเราชุมชนเราสามารถอยู่ได้
สวัสดีครับ ผมนายสมยศภูคังปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลในการบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนตำบลเรานะครับ เราได้นำข้อมูลสารสนเทศมาวิเคราะห์ บ้านเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการขยะ เราได้มาวิเคราะห์กันแล้วว่าเราน่าจะให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยแยกขยะ โดยมีแผน2แผน นะครับ แผนที่1ขยะเปียกในครัวเรือนเอาลงหลุม หรือไม่ก็ให้ บ้านไหนไม่จำเป็นต้องขุดหลุมก็คือเอาให้หมูให้หมาให้เป็ดให้ไก่ แผนที่2ก็คือทำธนาคารขยะ เชิญวิทยากรเข้ามาบรรยายให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น อสม.
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ และที่สำคัญก็คือภาคประชาชน จะช่วยแนะนำว่าแยกขยะยังไง ในส่วนของขยะอันตรายทุก วันจันทร์แรกของต้นเดือน เราจะนำถังขยะไปวางไว้ 10 หมู่บ้านให้พี่น้องประชาชนได้นำเอาขยะอันตรายมาใส่ใน ถังที่เราเตรียมไว้ เดือนหนึ่งเราก็จะนำขยะอันตรายเนี่ย ไปส่งให้กับเทศบาลเมืองที่สุพรรณบุรีไปทำลาย